สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ สวัสดีพี่น้องช่วงเช้าๆเนาะนะครับ พี่น้องทาง YouTube สุขุสุคนครับ ฮอยดินถิ่นอีสาน channel ครับ ทักทายพี่ทักทายน้องตอนเช้าของวันที่ 25 นะครับ เมษายนนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งดอกพุดนะครับ ดอกพุดใหญ่นะครับ บานสะพรั่งนะครับ งามแฮงครับ เพิ่นเดินฝนนะครับ เบิ่งติพี่น้อง บานเต็มต้นเลยครับผม ขอบคุณพี่น้องเด้อนะครับ ที่กดติดตามนะครับ ช่องฮอยดินถิ่นอีสาน channel ให้หมอลำยุทธนานะครับ มื้อนี้ทักทายพี่น้องนะครับ เอาความสดชื่นความงามนะครับ ดอกไม้งามๆจากสวนนะครับ อยู่บ้านของหมอร้องหมอลำเองนะครับ ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ งามแฮงครับพี่น้องครับ พู้นน่ะ เพิ่นโดนฝนนะครับ เกิดดอกเต็มนะครับ มีแฮงหูมีแฮงตาครับ ยามมื้อเช้านะครับ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งดอกไม้งามๆนะครับ ผักสวนครัวงามๆนะครับ ปลูกไว้สิกิน ดอกไม้ก็ปลูกไว้ที่บูชานะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับ สุขุสุคนนะครับ พี่น้องทาง YouTube พี่น้องทาง Facebook ไปอ้ายชายหญิงนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่กดมาเป็นกำลังจิตกำลังใจให้นะครับ ช่องฮอยดินถิ่นอีสานนะครับผม ให้พี่น้องได้เบิ่งดอกงาม เพิ่นโดนฝนนะครับ เพิ่นก็สิงามนะครับ ผักสวนครัวก็มีเบิดซุอย่างซุแนวครับ ปลูกไว้สิกินนะครับ บักหุ่ง บักเขือ บักนาว นี่เป็นต้นดอกไม้อยู่บ้านของหมอลำยุทธนาเองนะครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งผักสวนครัวนะครับผม ครับ มีบักหุ่ง บักนาวครับ พริกนะครับ ปลูกไว้นะครับผม มักแนวใด มักกินแนวใดนะครับ เราก็ปลูกไว้ ผักกาดก็มีครับพี่น้อง ผักกาด ครับ มีพริกครับ พริกนะครับ มาบักนาวครับ มีพริก มีบักนาว มะเขือก็มีนะครับ ขอบคุณพี่น้องเด้อนะครับ ที่เบิ่งคลิป ทักทายพี่น้องตอนเช้าๆนะ อากาศดีดีครับ ลมวอยๆนะครับผม มีทุกอย่างทุกแนวนะครับ นี่ก็เป็นบักเขือครับ บักเขือนะครับ มะเขือนะครับ ที่ปลูกไว้ใส่กระถางไว้นะครับ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อยู่บ้านของหมอลำยุทธนานะครับ มีมะเขือ มีบักเขือ บักแข้ง มีบักหุ่งนะครับ เราปลูกไว้ อยากกินหยังเราก็ปลูกไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เราปลูกได้ มีพื้นที่ว่างๆนะครับ เราก็ปลูกไว้สิกินนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเศรษฐกิจที่บ่ค่อยดีนะครับ เป็นช่วงวิกฤตนะครับ ช่วงพ้อปัญหาหลายอย่างหลายแนวนะครับ ซื้อ มีแต่แนวซื้อ มีแต่แนวใช้จ่ายนะครับ หลายอย่างหลายแนวนี่เราก็ปลูกไว้ใส่กระถางครับ ใส่กระถางก็ได้เด้อพี่น้อง บักเขือนะครับ งามคือกัน เป็นหน่วยคือกันนะครับนี่ เก็บกินหลายสุดแล้วครับ เก็บกินหลายครั้งแล้วครับ นี่เราก็ปลูกไว้ มะเขือเปราะนะครับ บักเขือใหญ่ บักเขือลายคางกบนะครับ บักเขือคางกบนะครับ ปลูกไว้ พี่น้องเบิ่งนะครับ ผักสวนครัวนะครับ ครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องเบิดสุผู้สุคน ขอบคุณกำลังใจจากพี่จากน้องนะครับ เพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ที่กดติดตามนะครับ ขอบคุณพี่น้องบ้านเฮานะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ เพื่อสิเห็นคลิปนะครับ ใหม่ๆนะครับ เทื่อพอมีกำลังจิตกำลังใจในการเฮ็ดคลิปลงให้พี่น้องได้เบิ่ง เป็นกำลังจิตกำลังใจให้เด้อพี่น้องผมครับ อันนี้เป็นบักเขือนะครับ มะเขือเปราะนะครับ ครับ เป็ดกะเลี้ยง ห่านกะเลี้ยงครับ ปลูกพริก ปลูกบักเขือ เศรษฐกิจพอเพียงพี่น้องนะครับ มีห่าน มีเป็ด มีไก่นะครับ เฮาเลี้ยงไว้ มีพื้นที่อยู่นำทุ่ง อยู่นำไร่นำนา อยู่แบบธรรมชาติ อันนี้เป็นมะละกอนะครับ ที่พากันซื้อมาแต่ตลาดนัดนะครับ เบี้ยละ 10 บาทครับพี่น้องผมนะครับ ตอนนี้มันกำลังใหญ่แล้วครับ ออกดอกแล้วครับพี่น้อง ออกดอกแล้วครับ นี่ ต้นบ่สูงดอกครับ ประมาณท่วมหัวเฮานี่แหละครับ แต่เพิ่นก็เกิดดอกแล้วเนาะครับ นะครับ อากาศดีๆ นะครับ ทักทายพี่น้องนำมาเช้านะครับ อ้อยก็มี บักเขือก็มีครับ ปลูกไว้ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นอนไร่นอนนาครับผม ช่วงนี้งานลำงานการแสดงก็บ่มีนะครับ เพิ่นสั่งยกเลิกนะครับ เนี่ยครับ หญ้าก็ปลูกไว้ให้งัว เลี้ยงงัวเฮาก็ปลูกไว้นะครับ เพิ่นโดนฝนช่วงสองมื้อนะครับ เขียวครับ บ่ต้องรดน้ำ ต้นผงชูรส ต้นคะน้าสิงห์เม็กซิโกครับ มะม่วงหาวมะนาวโหยนะครับ อยากกินส้มก็มาเก็บกินนะพี่น้องเด้อนะครับ อ้อย หลายอย่างหลายแนวที่เฮาปลูกไว้ครับ เฮามีพื้นที่อยู่นำไร่นำนานะครับ เฮาก็ซื้อมาปลูกไว้ พอถึงฤดูฝนมันก็สิแตกกิ่งก้านสาขาออกดอกออกผลให้เฮาได้กินนะครับผม ครับ อันนี้ก็เป็นมะระขี้นกครับ บักผักไส่บ้านเฮานะครับ บักผักไส่ นี่ครับ เอิ้นว่าบักมะระขี้นกนะครับ เต็มต้นเลยครับพี่น้องครับ หน่วยสุก หน่วยอ่อน หน่วยแก่นะครับ กินได้ทั้งหมดเลยนะครับ หน่วยอ่อนๆ ก็มีเต็มต้นพี่น้อง กินกับป่นนะครับ สรรพคุณเพิ่นนะครับ หลายคักอยู่ในมะระขี้นกนี่ครับ สารพัด แก้โรคนั่นโรคนี้ได้หลายโรคนะครับ นี่ครับ มะระขี้นกครับ ปลูกไว้พี่น้อง ใบมันก็ใส่อ่อมกบอ่อมเขียด อ่อมเนื้ออิหยังได้เบิดทุกอย่างทุกแนวครับผม นะครับ มะระขี้นกครับ มะระขี้นก นี่ต้นไหลครับ ต้นไหลก็คล้ายๆ กันกับต้นกกนะครับพี่น้อง อันนี้ปลูกไว้สิเฮ็ดกระติบข้าวครับ สาน ปลูกไว้ เฮาก็สิเอาลำที่เพิ่นขึ้นแก่ๆ นี่ครับ เป็นยาวๆ นี่ครับ ไปสอยไปตากแดดให้แห้ง แล้วก็มาสานกระติบข้าวนะครับ ติบข้าวก็เฮ็ดเป็นนะครับ บ่ต้องซื้อเพิ่นนะครับ เฮามีความรู้ เฮาศึกษานะครับ เฮ็ดไว้ใส่ข้าวนะครับ อันนี้เฮาก็ปลูกไว้นะครับ ถ้าเฮาบ่ปลูกไว้ เฮาก็ต้องไปซื้อเพิ่นเป็นกิโลครับ เอามาสานกระติบข้าวนะครับ อันนี้เฮาก็ปลูกไว้เองเลยครับผม นะครับ เป็นต้นไหล ครับ ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ เลี้ยงเป็ด เป็ดไข่เราก็เลี้ยงไว้นะครับ นะครับ เป็ดกาบนะครับ เป็ดไข่ เลี้ยงไว้สิกินไข่เพิ่นครับ เราก็แยกเป็นคอกเป็นคอกไว้ครับ อันนั้นคอกห่านนะครับผม อันนี้ก็คอกเป็ดนะครับ เป็ด อันนี้เป็นเป็ดกาบครับ เป็ดไข่ นี่ครับ พุ้นลี้อยู่เหง้าฟ้าพุ้นครับ ฝั่งนั้นก็เป็นเป็ดเทศ เป็ดกานะครับ มีทั้งเบิดสี่คอกนะครับ เป็ดกาเพิ่นก็ออกไข่ เราก็เอาลูกเพิ่นไว้นะครับ เลี้ยงลูกเพิ่นไว้ก็ให้รอให้มันใหญ่นะครับ สั่งเป็นกิโลขายก็ได้ครับ แต่ส่วนมากเขาสินิยมเอาไปต้มไปลาบกันครับ นะครับผม นี่ แยกคอกไว้เป็นช่องเป็นช่องครับผม นี่ แล้วก็บ่เอารวมกันนะครับ ที่พี่น้องแนมเห็นอยู่ฝั่งนั้นคือเป็นลูกเป็ดกาครับ ลูกเป็ดกาบ ลูกเป็ดเทศนะครับ เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งนะครับ แล้วก็เลี้ยงไว้ แม่พันธุ์ตัวเดียวครับ สามารถออกลูกออกเต้ามาได้หลายตัวนะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งครับผม นี่ครับเป็นแม่พันธุ์เพิ่น แม่พันธุ์เพิ่นตัวสีขาวนี่ครับผม อันนี้พ่อพันธุ์นะครับ ซื้อมาคู่หนึ่งนะครับ เพิ่นกำลังฟักไข่ครับผม เพิ่นกำลังฟักไข่ ไข่อยู่ในฮังครับผม น่า เห็นบ่ครับ แม่พันธุ์พ่อพันธุ์แค่คู่เดียวครับ เพิ่นก็ออกลูกออกเต้าได้หลายตัวครับพี่น้อง เป็ดกาเพิ่นก็ออกลูกดกเลยเด้อครับ นี่ไข่เพิ่นครับผม ไข่เพิ่น สองฮังเลยครับ เนี่ย อันนี้คือลูกเป็ดนะครับ เนี่ยครับ ลูกเพิ่นทั้งเบิดเลยนะครับนี่ แตกสวดๆ ทั้งตัวผู้ตัวแม่ครับ อันนี้คือลูกเป็ดเทศ ลูกเป็ดกาบ้านเฮานะครับ กำลังใหญ่ครับพี่น้อง กำลังใหญ่นะครับ กำลังโป่งปีกครับ เนี่ย นี่ อันนี้ล่ะลูกเพิ่นครับ เพิ่นออกชุดแรกครับ ชุดที่สองกำลังไข่อยู่ในฮังครับผม เฮาก็เลี้ยงไว้ผสมผสานกันไปนะครับ อันนี้ก็คือแม่พันธุ์พ่อพันธุ์เพิ่นนะครับ เนี่ย ครับ เฮาก็เลี้ยงไว้ ไก่แก่ ไก่บ่แก่ก็มีครับ ไก่ตีก็มี ไก่แก่ก็มี ก็แตกสวดๆ ครับผม อยากกินต้ม อยากกินลาบก็ได้กินนะครับ อันนี้ก็คือลูกไก่แก่ครับ เราเลี้ยงไว้ มีพื้นที่เราก็ปล่อยเพิ่นไว้นำไร่นำนานี่ล่ะครับ ครับ เนี่ย นี่ครับผม ให้ฮำครับ ให้ฮำ บางทีเฮาให้เป็นบางเวลาครับ เพราะว่าเพิ่นหากินได้นะครับ ช่วงนี้ชาวนาเฮาบ่ทันได้เฮ็ดข้าวนะครับ บ่ทันได้ตกกล้าหว่านกล้า มันก็บ่ลงไปไฮ่นาดอกครับ เฮาก็ปล่อยไว้นะครับ ให้เพิ่นหากินเอง หาเขี่ยกินเม็ด กินแมลง กินปลวก เม็ดหญ้า เม็ดยุงที่มันตกลงนำพื้นดินนะครับ เพิ่นก็อยู่ได้ครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ ถ้าเฮาได้ปล่อย ขอบคุณพี่น้องป้องปายเด้อครับ ที่ติดตามนะครับ ช่องฮอยดินถิ่นอีสาน channel นะครับ โดยบ่าวยุทธนา ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามคลิป เป็นกำลังจิตกำลังใจให้นะครับ มื้อนี้อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง ขอบคุณผู้เข้ามาเบิ่งคลิป ขอบคุณกำลังจิตกำลังใจจากพี่จากน้อง เพื่อนๆ ชาวยูทูบ เพื่อนๆ ชาวเฟซบุ๊ก พี่น้องสุผู้สุคน ขอบคุณหลายๆ ครับ